สวยหรูดูแพงทุกก้าวกับ Palette Pairs Jodie นะครับรองเท้าส้นสูงผ้า Knit ผ้า Knit นะครับทรง Quite Luxury นะครับสูง 3 นิ้ว แมทช์ง่ายเข้าได้กับทุกลุคจะไปทำงานหรือว่าจะไปปาร์ตี้ก็เป๊ะทีเดียวนะครับ Palette Pairs Jodie นะครับรองเท้า ส้นสูงสุดซิกนะครับที่ผสมผสานความหรูหราและก็สไตล์ที่ลงตัวแบบ Quite Luxury นะครับให้คุณได้สัมผัสกับความงามที่ไม่เหมือนใครนะครับเรามาดูคุณสมบัติเด่นนะครับเป็นรองเท้าผ้า Knit นะครับหน้าคาดสูง 3 นิ้วทรงกรวย ให้ความสูงพอดี สวมพอดีใส่สบายนะครับน้ำหนักเบาระบายอากาศได้ดีนะครับเพิ่มความยืดหยุ่นทุกย่างก้าวนะครับเหมาะกับทุกลุคไม่ว่าจะเป็นเดรสกระโปรงหรือว่ากางเกงยีนก็เข้ากับทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นลุคทำงานหรือปาร์ตี้หรือว่าวันหยุดนะครับเรามาดูโทนสีกันหน่อยนะครับสีเบจนะครับสวยหวานสไตล์ลูกคุณหนูนะฮะสีน้ำตาลเก๋เรียบหรูดูแพงนะครับสีดำใส่ได้ทุกวันพร้อมให้ ลุคสุดคลาสสิกนะครับมีคำแนะนำในการเลือกไซส์นะครับสาวๆหน้าเท้าปกติสั่งตามไซส์ได้เลยนะครับสำหรับ หน้าเท้าแคบแนะนำลดไซส์1ไซส์นะครับเพื่อความพอดีที่เป๊ะปังนะครับพร้อมส่งทันทีและสามารถเปลี่ยนไซส์ได้ภายใน 7 วันหลังการได้รับสินค้านะครับ ให้ลุคสวยเก๋ในทุกโอกาสนะครับสั่งเลยนะฮะคลิก ดูรายละเอียดเพิ่มเติมทั้งเลือกขนาดแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะและกดสั่งซื้อได้ตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้วครับ